สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีครับ
ค่ะอ๋อพอดีมาเจอที่วัดนี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ที่นี่กินนอนเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่เลยครับ
อ๋อเป็นลูกศิษย์วัดเลย
ใช่
ค่ะวัดที่นี่คือชื่อวัดอะไรคะ
วัดป่า วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับ
อือหือเมื่อกี้มาหลงทางเลยค่ะ
อ๋อลงทาง
วนกลับไปกลับมาอยู่
เพราะว่าทางมันเข้ายากนิดนึงครับเพราะมันหลายแยกมันเป็น
อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็พูดว่าที่เผาศพเก่าแถวนี้
ใช่ไหมคะ
แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีทางเข้ามานะ
อืม
กำลังเริ่มมีบุกเบิกมาครับ
ค่ะ มาอยู่ที่นี่ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ครับกินนอนอยู่นี่เลยครับ
พอดี เมื่อกี้สวนทางกันอยู่
เออใช่ใช่ใช่
93อะไรนะทะเบียนรถเมื่อกี้
9300ครับ
ค่ะนั่นแหละอ๋อก็เลยว่านึกว่าเป็นเจ้าอาวาส
ไม่ใช่
อ๋อเป็นลูกศิษย์เนาะ
เป็นลูกศิษย์ครับ
ค่ะพอดีเดินลงไปปุ๊บเห็นรถกลับขึ้นมา
อ่า
เอ๊ะรถคันนี้นี่หว่าว่าอย่างนี้ค่ะอ๋อค่ะมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะฝันดีไหมคะนี่
ครับ <laughs> ฝันดีถ้าผมพูดว่าฝันดีไหมอยู่ที่นี่ผมยังไม่เคยฝันร้ายนะ วันแรกที่ผมมานอนที่นี่ผมไม่ฝันแต่ผมมาฝันวันที่สอง
อืม
วันที่สองผมมาฝันว่ามี ใครก็ไม่รู้ครับบุคคลท่านหนึ่งเอาข้าวสวยแบบสวยงามมากมาให้ผมกิน
อืม
รอบนั้นผมก็ ถูกเลขคนเดียวเพราะว่าในกลุ่ม นั่งเยอะแยะแต่เขาให้ผมกินคนเดียว มันก็เลยถูกเลขทีนี้ผมก็เลยสอบถามพระอาจารย์ว่าผมฝันอย่างนี้มันแปลว่าอะไรครับอาจารย์แปลว่าหลวงปู่นงยางหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เขาอนุญาตให้ผมมาพักอาศัยอยู่ที่นี่
อืม
ผมก็มาดูแลที่นี่
ค่ะ
มาคอยดูแลพระอาจารย์
ค่ะ
เรื่องนั่นเรื่องนี้ขับรถให้กับพระอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ที่วัดอะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ ถือว่าฝันดีเนาะ
ฝันดีฝันดี
ช่วงที่ว่าถูกหวยคนเดียวนี่คือตัวไหนคะงวดที่ผ่านมาบ่
งวดที่มันออก92ครับ
อ๋องวด92
เลข น่าจะเป็นเลขข้างบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมฝันว่ามีผู้หญิงสองคนมากอดผมผมก็ตีว่ากอดก็เก้า
อืม โอ้
สองคนก็สอง
โอ
ผมก็เล้ย ตีไปเป็น92ทีนี้ช่วงนั้นเป็นเลขอั้นผมบอกใครก็ไม่มีใครซื้อตาม
อืมแสดง
เพราะว่ามันเป็นเลขอั้นเขาก็ไม่ซื้อสุดท้ายผมก็ถูกคนเดียว
ค่ะ
มันก็เลยคิดถึงวันที่ผมฝันว่ามีคนเอาข้าวสวยมาให้ผมกินคนเดียว
ข้าวสวย
ใช่ข้าวสวยแบบสวยงามมากเลยให้ผมกินคนเดียว
อืม ได้กินไหมคะตอนนั้นโอ
ได้กินครับได้กินมันก็เล้ยถูกหวยงวดนั้น
ค่ะตรงนี้ก็ดูแล้วถือว่าเป็นแบบมีแต่ป่าเนาะ
มีแต่ป่าครับ
อาจจะเป็น
แต่ก่อนเป็น
เมืองลับแลหรือเปล่าน้อง
อะไรนะครับ
เป็นเมืองลับแลไหม
เมืองลับแลไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นที่เผาศพของบรรพบุรุษเก่าแก่
โอ
ว่าเมื่อก่อนจะไม่มีเมรุไม่มีอะไร
้ ใช่ไหมคะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะเอาศพมาเผาที่นี่ ฝังอะไรอะไรก็อยู่ที่นี่ครับ
ไม่น่าเชื่อเพราะว่าก็มาทางเมื่อกี้ตรงเนี้ย
แต่เข้าไม่ได้
ใช่
อ่า
คือต้องวนอะไปนู่นแล้วก็เข้าไปเข้าวัดผิดด้วย
มัน ใช่มีหลายคนที่มาครั้งแรกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หาทางเข้าวัดไม่เจอ
ค่ะ
ทั้งที่มีป้ายเขาก็มองไม่เห็นป้ายก็มีครับ ทะลุไปจะเข้าวัดบ้านทะลุไปเข้าวัดอีกวัดหนึ่งบางครั้งเข้ามาเขาบอกว่ามีกำแพงวัดเป็นตัวหนังสือจีนก็มีทั้งที่วัดเราไม่มีเขียนตัวหนังสือจีนใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะแล้วงวดนี้ฝันดีไหมคะงวดนี้
มันก็แปลก งวดนี้ผมฝันว่า ผมไปงานศพแล้วยอดทำบุญงานศพทั้งหมด เขาเขียนให้ผมเป็น250,000แล้วก็ตัวท้ายมัน94แต่ตรงกลางเนี่ยเขาไม่ให้ผมเห็นเขาเห็นแต่ตัวข้างหน้ากับตัวข้างหลังครับ
294
25แล้วก็94 สุดท้าย
เอา 2594
ใช่
สี่ตัวเลย
4ตัว
ไปงานศพ
งานศพใครก็ไม่รู้ครับคนเยอะแยะเลยครับสุดท้ายเจ้าภาพหรืออะไรผมก็จำไม่ได้
อืม
เขาก็เขียนเป็นตัวเลขให้ผมดูแล้วครับ
อืม
ก็เลยว่านี่นะเลขทำบุญแกก็เอาให้ผมดูผมก็จับดูอ๋อ
ให้ดูเยอะไหมคะตอนนั้นในงานศพมีคนดูมาเยอะไหม
คนเยอะแต่เขายื่นให้ผมดู
คนเดียว
ใช่ถ้าจำความได้น่าจะคนเดียวเท่าที่จำได้
เหมือนที่ฝันว่ากินข้าวอะเนาะข้าวสวยอะ
ใช่ใช่ ข้าวสวยใช่
คือได้คนเดียวอะ
ได้คนเดียว
ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่
งวดนี้อาจจะได้คนเดียวอีก
เพราะว่าก่อนผมฝันตัวนี้วันก่อนก่อนนั้นผมฝันว่า ผมไปขุด ใครก็ไม่รู้พาผมไปขุดดิน ทีนี้เขาจับเขาบอกว่านี่ไงเจอแล้วของอาจารย์สรรเพชร
อืม
ผมเป็นอาจารย์
ค่ะ
ใช่เขาก็ดึงแผ่นทองนั้นยื่นให้ผมแผ่นทองประมาณเท่านี้ขนาดใหญ่เท่านี้ผมก็ยกมือเย่ฉันได้แล้ว
โอ้
แผ่นทองทองคำนะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้
อันนี้คือฝันได้ก่อนเนาะ
ฝันก่อน
ฝันว่าได้
ฝันได้ทองแล้ว
ค่ะแล้วก็ไปงานศพ
วันต่อมาก็มา ฝันวันต่อมาอีกก็ฝันว่าไปงานศพเขาก็เขียนเลขให้
ไปงานศพ อืมแสดงว่าเขาจะให้โชคเนาะเพราะว่าเราฝันได้ก่อนนะนี่
อืม ใช่
แล้วพอต่อมาเขาก็ให้เป็นตัวเลขเลย
ให้เป็นตัวเลขครับ
นั่นแหละ
ให้เป็นตัวเลข
ก็ถือว่าฝันนี้โอ้ขนลุกเลยอะ
ครับ
เนาะ
อ่า
ขนลุกเลยนะคะตอนนี้
ใช่
เมื่อกี้เข้ามาปุ๊บมันคือสถานที่ตรงนี้มันแรงมาก สัมผัสได้
ก็แรงครับ แรงแรง แรงอยู่ครับ
เชื่อไหม ที่เห็นพี่เดินไปเมื่อกี้
อืม
พี่อยู่ไม่ได้นะตรงเนี้ย
อ๋อ
มันจะอ้วก ก็เลยต้องไปอ่ะเห็นไหมแม่ครูต้องไปพามาอย่าไปกลัว
อ๋อครับ อ่า
ก็เลย ให้
ครับ
ใส่สร้อยอ่ะ
ของแรงครับตอนนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์มากผมจะบอกให้เพราะว่า หนึ่งก็คือสร้างวัดสร้างวาก็คือพิธีดี สองก็คือ
อืม
สวดมนต์สวดมนต์ทุกเดือนเดือนทุกเดือนเดือนละ2 ครั้งทีนี้พวกญาติโยมเขาก็มาสวดเคยเยอะสุดที่ลงทะเบียนและก็ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับอยู่ที่1,000 กว่าคน ที่มาสวดมนต์ที่นี่เพราะว่าด้วยแรงศรัทธาของโยม
อืม ค่ะ แล้ว ค่ะมาจากทั่วสารทิศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วสารทิศครับโคราชก็มากาฬสินธุ์ก็มามาไกลๆก็มาเยอะครับ มาไกลๆก็มาเยอะเพราะว่า
เขารู้ได้ยังไงคะวัดขนาดอยู่ในป่า
คือประมาณว่าหนึ่งสื่อโซเชียลสองก็คือเขาบอกต่อกันว่าบอกต่อกันว่ามาวัดนี้นะมันจะเกิดอภินิหารนู่นนี่นั่น
อ๋อ
พวกกลุ่มขายที่ดินพวกอยากสอบเป็นข้าราชการ
อืม
ก็มาที่นี่เยอะครับมาบนกับ องค์ปู่ใหญ่ครับ ก็ส่วนมากที่นี่ก็จะบนเป็น
อืม
สวดมนต์ถวาย
ค่ะ
ใครอยากได้อะไรใครอยากประสบความสำเร็จอะไรให้มาสวดมนต์ถวาย
ค่ะ
ถ้าได้แล้วให้มาสวดมนต์ถวายหรือว่าสวดเสร็จค่อยไปทำ
ขอพรกับปู่ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังเราใช่ไหมคะองค์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ องค์วิหารข้างบนเลยนะครับ
องค์ในวิหารเลย
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เลยเนาะ
จะเป็นใช่ครับองค์วิหารข้างบนเลยครับ
ค่ะ เขาเรียกว่าองค์ปู่ใหญ่
ดูที่นี่พูดสั้นๆก็คือปู่ใหญ่ครับ
ปู่ใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้คือเปิดประตูให้เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับเข้าไปได้เลยครับ
อ๋อ อืม
แต่ว่า
เมื่อกี้
ก็จะให้เข้าฝั่งซ้าย
ใช่ไหมคะ
ฝั่งซ้ายออกฝั่งขวาเพราะว่าถ้าพูดไปหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นแรงปะทะ แรงปะทะพลังปะทะก็คือไม่อยากให้โยมปะทะโดยตรง
อืม ค่ะ
ก็คืออยากให้เข้าฝั่งซ้ายออกฝั่งขวาไปกราบท่านขอพรท่านข้างใน
อืม อ๋อ ค่ะอันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดลับหรือว่ายังไงคะเคล็ดลับ
ใช่ คือหนึ่งถ้าพูดแบบเคล็ดลับก็คือว่า อาจจะเป็นบารมีเราไม่ถึงเราไป
ปะทะเลยไม่ได้
ตรงๆบางคนเขาก็เปิดปั๊บเราก็เดินก้าวไป
ใช่
เดินก้าวไปด้วยความไม่สำรวม
อืม
แต่ถ้าเราเข้าฝั่งซ้ายเข้าฝั่งซ้ายปั๊บเราเปิดประตูเข้าฝั่งซ้ายเราจะเกิดความสำรวม
อืม
ต่อสิ่งที่ประดิษฐ์อยู่ต่อหน้า
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นกุศโลบายธรรม
ค่ะ
เพื่อให้เราสำรวม
อืม
ต่อสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ทุกที่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่ทุกที่ไม่ทุกที่
แล้วแต่สถานที่เนาะ
และไม่ทุกที่ใช่แล้วแต่สถานที่ตรงไหนเขาอาจารย์ครูบาอาจารย์ ได้บอกไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะคนนี้ก็ เราก็ได้พูดคุยกับ ลูกศิษย์วัดนะเนาะเรียกว่าลูกศิษย์วัดดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ชื่อน้องอะไรเนาะคะนี่
ชื่อจริงชื่อสัทนะแสนแสงครับ
อืมเป็นคนที่นี่หรือเปล่าคะ
เป็นไม่ใช่ครับผมเป็นคนที่อำเภอขุขันธ์
อ๋อแต่มาอยู่ที่นี่
อำเภอขุขันธ์แต่ว่าเป็นเคยเป็นอดีตเป็นครูอาชีวะอยู่แถวอำเภอกันทราลมนี้
อืม
ทีนี้ก็ศรัทธา ศรัทธาสถานที่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่นี่ ก็เลยมาถวายตัวเป็นลูกศิษย์
อืมค่ะแล้วก็
ที่นี่
ถือว่าเป็น มาอยู่แล้วดีเนาะ
ดีครับดี
ฝันดีด้วยได้โชคลาภด้วย
ดีฝันดี ถ้าพูดฝันดีแล้วก็ฝันดีมากแล้วก็พูดตรงๆก็คือยังไม่มีฝันร้าย
อืมมีแต่ดี
เพราะว่าเราจะสวดมนต์ทุกวันทุกเย็นก็จะมีการสวดมนต์
อืม ค่ะต่อหน้าองค์ปู่เลยเปล่าคะ
ใช่ครับ
องค์ปู่ใหญ่เนาะ
ใช่
อืม
จะสวดมนต์ทุกเย็น
ค่ะค่ะในงวดนี้ก็
เย็น
คุณน้องให้สี่ตัวเนาะ
ตัว
สี่ตัวนะคะที่เห็น
ที่เห็น ณ ตอนนั้น
ค่ะตัวไหนเนาะลืมละ
25แล้วก็94
2594
ใช่ซึ่งเป็นทะเบียน2594นี่มันเป็นประจวบเหมาะของทะเบียนรถของน้องลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งเพิ่งออกป้ายแดงมา ทะเบียนรถเขาก็ตัวท้ายเขาก็94ตัวหน้าเขาก็25
ป้าดโถ
มันเป็นอะไรที่มันเหมาะเจาะเกินไป
ป้ายแดง ใช่ ทำไมมันเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าน้องเขาออกมางวดที่แล้วเขาก็ออก52หรือ25เนี่ย
เนาะ ค่ะ 52
เขาก็ถูกตัวกลับไป
ค่ะ
ใช่งวดนี้ผมมาฝันอย่างนี้อีก
เนาะ
แล้วเป็นอะไรที่บังเอิญมันตรงกันทั้งสี่ตัว
ค่ะ
อืม
อืมก็ถือว่าขอให้โชคดี
ใช่ขอให้โชคดี
นะคะ FC ก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ใช่ใช่
นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาเจอคุณน้อง
ครับ
นะคะก็ได้สอบถามพูดคุยเนาะ
ครับผมใช่ใช่
ค่ะแนวทางของคุณน้องนะคะ
อ่า
ก็ได้ให้ไปประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันกันแล้วกันนะคะแนวทางเฉยๆค่ะ
อ่า ใช่ เป็นแค่แนวทางครับแนวทางอย่าไปหมกมุ่นมากอย่าไปหวังอะไรมาก
ค่ะ
เราถูกก็คือถูกมากถูกน้อยก็คือเป็นบารมีเราที่สร้างมา
ค่ะ
ให้ถูกแค่นั้นอย่าไปหวังถึงรางวัลใหญ่บางคนก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปซื้อพันคูณพันมันก็เกิดกิเลสเกิดความทุกข์ของตัวเองต้องรอว่าถูกหรือไม่ถูกพอไม่ถูกแล้วก็ต้อง
ค่ะ ใช่
ปัญหาก็มีมาเยอะแยะ
ใช่
ถ้าถูกก็โชคดีไป
ค่ะดูเป็นแนวทางแล้วก็เล่นพอประมาณเนาะ
แนวทาง เล่นพอประมาณ
ค่ะแล้วก็ให้คุณน้องบอกพิกัดนะวัด มายากนิดนึง
ใช่ครับวัดจะมายากเพราะว่าครั้งแรกที่มาเนี่ยหลายคนครั้งแรกที่มาเนี่ยก็คือ
หลง ค่ะ
มาต้องหลงเกือบทุกคนครับ
เนาะ
ไม่ใช่ทุกคนนะเกือบทุกคน
เกือบ
เกือบทุกคนเพราะว่ามีประวัติครั้งหนึ่งก็คือผมเคยพาคุณครูมาคุณครูที่เขาฝึกรอดอเขาอยากไหว้พระผมก็รู้จักวัดนี้ผมก็เลยพาเขามา
อืม อืม
เขามาถึงผมบอกว่าไปกราบปู่ก่อนแกก็บอกว่าถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้แฟนก่อนสุดท้ายแกถ่ายรูปมาปั๊บแกเห็นแต่ครึ่งบนครับ
ใช่ไหมคะ
ครึ่งบนแล้วก็องค์เศียรองค์พญานาคทั้งหมดครึ่งบนแต่เครื่องล่างครึ่งล่างนี่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย
อืม อ่าเนาะ
เป็นสีฟ้า
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะมันเกิดจากกล้องอะไรเขาหรือเปล่าเขาจะตกใจขนลุกเลยครับเพราะว่าครั้งแรกที่เขาเข้ามา
อืม อืม
เห็นแต่เศียรข้างบนครับกับหัวแก
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเป็นสีฟ้าเหมือนน้ำทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
แกก็เลยรู้สึกว่าเออที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง
ใช่
เขาก็จะมาเรื่อยๆใช่
ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ คือเรามาเราเจอแล้วเราก็เชื่ออย่างเงี้ย
ใช่เชื่อครับ
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ที่ใครใครที่อยากมากราบไหว้บูชาที่นี่นะครับก็จะเป็นวัด search ในเพจหรือว่าใน Google อะไรก็จะเจอหมดนะครับวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจ
อืม
อยู่บ้านหนองกี่นะครับตำบลยางอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ก็เปิดตลอด ตลอดตั้งแต่เช้าๆมาได้เลยครับ
ค่ะ
มาเช้าๆประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งถ้ามีลูกศิษย์มารอรับก็จะเปิดให้กราบตลอดเวลา
อืมค่ะ ค่ะในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณน้องมากๆนะคะ
ครับ ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีเช่นกันครับ
ค่ะรวยๆค่ะ
ครับ